สวัสดีครับ สวัสดียามเช้าทุกคนนะครับ สวัสดีชาว FreeFire ณเวลาตี 3ตี 4และตี 5ทุกคนนะครับ วันนี้เนี่ยเข้าเรื่องเลยนะครับ ผมจะเอา skin Thompson ที่ปรับปรุงเข้ามาใหม่นะครับ ที่ปรับปรุงแล้วมี damage บวก 4% นะครับ เดี๋ยวผมจะมารีวิวให้ทุกคนได้ดูนะครับ ว่ามันจะแรงจริงไหม แล้วก็วันนี้แต่งตัวเป็น bot ด้วยนะครับ ก็เลยคิดว่าน่าจะเจอ bot นะเกมนี้นะฮะนั่นไง ผมคิดแล้วไม่ผิดนะฮะ ไม่เป็นไรเนาะ bot ก็มีหัวใจนะครับ ก็ถือว่าเป็นการทำคลิปที่ง่ายนะ ถ้าผมเจอ bot นะครับผมก็จะ รีวิวปืนได้สะดวกสบายไม่ต้องแบบไปเก่งอะไรนะครับ เกมแรกเราก็ใช้เป็นปืนพกไปก่อนละกันนะ โอเคมา ผมว่าเกมที่2น่าจะซื้อได้ละทอมสันนะฮะ นี่ครับ ซื้อได้แล้วครับ ซื้อได้2กระบอกด้วยนะ โอเคผมซื้อทอมสันเลยแล้วกันนะครับนี่ อย่างสวยอย่างเฟี้ยวนะครับทุกคน โคตรเท่เลยนะครับ มันก็จะมี ไก่ขันอย่างนี้แหละครับ เพราะว่าบ้านผมก็เลี้ยงไก่เนาะ และนี่ก็คือทอมสันนะครับที่บวก damage 4% นะครับ เดี๋ยวไปดูกันว่าเวลาเรายิงจริงแล้วเนี่ย มันบวก damage 4% เนี่ยมันจะแรงจริงไหมนะครับ เวลาติดหัวเนี่ยมันจะโดนเท่าไหร่ 63 ครับ 73 ครับ 70 ครับ 73 นะ 130 นะถ้าโดนหัวนะครับเฮ้ย แสดงว่ามันก็แรงเหมือนกันนะทุกคน ปกติแล้วเนี่ยทอมสันถ้ามันโดนหัวนะครับ มันจะประมาณสัก 120 ป่ะ 110 120 แหละนะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ แต่อันนี้130 ก็ถือว่า โอเคอยู่ในระดับหนึ่งนะครับ แต่ต้องไปยิงคนอีกทีนึงนะ อันนี้คือผมแบบแต่งตัวเป็นบอทนะครับ เพื่อที่จะ มาเจอบอทในคลิปนี้นะครับ ผมตั้งใจให้มันเจอบอททุกคนอย่าดราม่าพี่เลยนะครับว่าเอ้ย โอ้พี่ยิงบอทอะไรอย่างเงี้ยแบบ พี่รู้แล้วนะครับ ทุกคนว่ามันเป็นบอทนะครับ พี่ตั้งใจให้มันเจอบอทนี่แหละ เพราะว่าพี่จะมารีวิวปืน มันจะได้รีวิวง่ายๆนะครับ ดู จับเร็วยิ่งกว่าเครื่องบินน่ะคิดดู ไรเฟิลยังสู้ไม่ทันน่ะ มันแรงปานนั่นน่ะพี่น้อง โอเค เดี๋ยว ซื้อทอมสันแล้วก็พวกหมวกเกราะอะไร เอาให้ครบนะ แต่ว่าเราจะไม่ใช้ระเบิดนะ เพราะว่าเราจะไม่โกงคนอื่นเขานะครับ ไม่หรอกจริงๆผมก็ซื้อไปเป็นให้มันเป็นพ็อปไปงั้นแหละเพราะว่ายังไงหลักเขาก็ยิงเราไม่ตายอยู่แล้วแหละเพราะเขาเป็นบอทใช่ไหม แต่ก็อย่างว่าแหละบอทก็มีหัวใจนะครับเราอย่าไป เบียดเบียนเขาเลยนะครับบอทก็คือ คนที่ GM เขาสร้างขึ้นมานะครับGM เป็นคนสร้างเหมือนกันนั่นแหละ GM เป็นคนเหมือนกันแหละเขาก็สร้างขึ้นมา80 79 148ตอนแรกโดนหัว130ใช่ป่ะอันนี้รอบสุดท้าย148ก็ถือว่าแรงนะสำหรับทอมสันนะครับที่ปรับขึ้นมาใหม่ นะฮะปรับปรุง damage ขึ้นมา 4% นี่ก็ถือว่าแรงนะครับ ก็เป็นการปรับปรุงในปี 2025 นะครับถ้าใคร คิดว่าดีหรือไม่ดียังไงก็คอมเมนต์บอกกันด้วยแล้วกันนะครับใต้คลิปนะคอมเมนต์บอกว่าปืนมันดีไม่ดีนะไม่ต้องคอมเมนต์บอกว่าพี่ยิงบอทนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับถ้าใครชอบก็ กดไลค์ด้วยแล้วกัน